もう戻らない金輪際後悔はしない現実を変えて。
เอาละครับผมก็กราบสวัสดีนักไสยเวททุกท่านด้วยนะครับผมนะวันนี้นะ เอาวะซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในรายการเจาะประเด็นหลังดูนะครับผมเป็นตอนที่ 15 แล้ว ก็ไม่ต้องพูดมากนะครับผมก็ไปเลยแล้วกัน หลังจากตอนที่แล้วนะครับผมการประลองก็ได้เริ่มต้นขึ้นไม่สิเรียกได้ว่าการต่อสู้ซะมากกว่าทางฝั่งของพวกยูจินะครับผมก็เตรียมตัวที่จะขับไล่พวกปีศาจนะเพื่อทำแต้มเอาชนะแต่ว่าในขณะนั้นน่ะโทโดก็โผล่มาพอดีนะครับก็คือเป็นตัวละครที่เรียกว่าน่าจะแข็งแกร่งที่สุดในเกียวโตแล้วซึ่งผู้ที่ได้รับหน้าที่นะครับผมให้ต่อสู้กับโทโดเพื่อยื้อเวลานั้นก็คือยูจินั่นเองตามแผนที่พวกเมงูมิวางไว้แต่ว่ายูจิบอกว่าจะไม่แค่ยื้อนะครับจะชนะให้ได้เลยและแล้วการต่อสู้แห่งลูกผู้ชายก็ได้เริ่มต้นขึ้น แต่ว่าโทโดนั้นไม่ใช่ธรรมดานะครับก็คือแข็งแกร่งมากๆแม้ยูจิจะมีพลังกายภาพสูงแต่ว่าสำหรับโทโดนั้น ยังอ่อนเกินไปแต่ถึงอย่างนั้นยูจิในตอนนี้นั้นได้ผ่านความเป็นความตายมานับไม่ถ้วนแล้ว ของแค่นี้เนี่ยใครจะไปยอมแพ้กันล่ะเมื่อโทโดเห็นดังนั้นนะครับผมเลยรู้สึกถูกใจนะก็เลยได้ลองถามคำถามกับยูจิไปนะครับซึ่งเป็นคำถามที่เคยถามกับเมงูมิแล้วนั่นก็คือชอบผู้หญิงแบบไหนถ้าเป็นคนปกติก็จะตอบไปว่าภายนอกนั้นไม่เกี่ยวนะครับเกี่ยวที่จิตใจ แต่พระเอกของเรานะครับยูจิกลับตอบไปว่าชอบผู้หญิงสูงๆแล้วก็สะโพกใหญ่ๆซึ่งบอกได้เลยว่าถูกใจโทโดเป็นอย่างมากครับถึงขนาดที่เรียกว่านี่แหละเพื่อนรักที่เข้าใจซึ่งกันและกัน แบบเพ้อเลยอะแต่ว่านะครับอย่าลืมไปว่าพวกเกียวโตนั้นต้องการที่จะฆ่ายูจิก็เรียกได้ว่ารุมโจมตีใส่ยูจินะครับผมทั่วทิศทางเลยนั่นนะครับทำให้โทโดนะโกรธเป็นอย่างมากที่มายุ่งกับการต่อสู้แห่งลูกผู้ชายทำให้ทุกคนเลิกนะครับแล้วก็ปล่อยให้ยูจิกับโทโดนั้นต่อสู้กัน2คนและคนอื่นก็แยกย้ายกันไปต่อสู้ซึ่งตอนนี้นะครับพวกเมงูมิก็เอะใจได้แล้วว่าพวกเกียวโตนั้นต้องการที่จะฆ่ายูจิแน่ๆก็เลยแยกกันไปประกบต่อสู้แบบตัวต่อตัวเลยทีเดียวตัดกลับมาที่การต่อสู้เมนหลักนะครับผมที่กำลังต่อสู้แบบดุเดือดเลือดพล่านถึงขนาดที่โทโดยังยอมรับเลยนะครับว่ายูจิเนี่ยมีกำลังกายเนี่ยพื้นฐานมากกว่าตัวเองทั้งที่ยูจินั้นตัวเล็กกว่าเขามากแต่ถึงอย่างนั้นนะครับโทโดก็ยังถามกับยูจิว่าพอใจกับพลังแค่นั้นอย่างนั้นเหรอไม่อยากที่จะแข็งแกร่งขึ้นอีกอย่างนั้นเหรอแน่นอนนะครับว่ายูจิก็ไม่ได้สนใจอะไรมากมายจนถึงคำพูดที่ว่านายอยากที่จะอ่อนแอต่อไปแบบนี้อย่างนั้นเหรอบอกได้เลยว่าจี้ใจดำยูจิเป็นอย่างมากนะครับและแล้วการต่อสู้แห่งลูกผู้ชายยกที่2ก็ได้เริ่มต้นขึ้น นะครับผมซึ่งเนื้อเรื่องสำคัญก็น่าจะมีประมาณนี้นะฮะโดยต่อไปนี้จะเป็นการเริ่มจะคุยกันแล้วนะครับว่าเป็นไงกันบ้างสำหรับตอนนี้นะนั่นก็คือฉากคุยกันระหว่างมากินะครับผมและก็มิวะนะเกี่ยวกับการเลื่อนขั้นไสยเวทนะครับผมของนักเรียนถ้าเกิดสามารถทำผลงานได้ดีนะครับผมก็จะสามารถได้เลื่อนขั้นนะมันก็ปกติแต่คนที่สามารถนะครับผมเลื่อนขั้นให้ได้นะต้องไม่ใช่อาจารย์ของฝ่ายตัวเองก็คือ โกโจไม่สามารถเลื่อนขั้นให้กับยูจิได้นั่นเอง จากตอนนี้นะครับทำให้เราสังเกตได้เลยว่ายูจิเนี่ยเปลี่ยนไปมากจริงๆนะครับความคิดของเขาเนี่ยความจริงจังในการต่อสู้ที่เพิ่มมากขึ้น ตอนนี้ก็คือผมอยากจะเห็นยูจิแบบเอาจริงแล้วเอาแบบต่อสู้แบบเลือดสาดกับโทโดเลย สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดอะไรก็ได้ที่คุณอยากจะกดนี่ แล้วก็กิจกรรม Q&A ยังมีอยู่นะครับผมสามารถคอมเมนต์ที่คลิปไหนก็ได้นะที่เป็นคลิปปัจจุบันหน่อยๆหรือว่าไปคอมเมนต์ในเพจก็ได้ หรือว่าในโพสต์ใน community ก็ได้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็เรียวอิกิเทนไค bye ครับผม